ตอนที่300ข้าคือกระบี่ เพียงพริบตาพวกฮูเอียนเจิญชวนก็รุกคืบเข้าไปหาตู่กูชิงเฟิงแทบจะพร้อมๆกัน วินาทีต่อมาก็มีแสงสีแดงเคลื่อนที่รอบกายฮูเอียนเจิญชวนแผ่ไอพลังที่ดุดันจนยากที่เทียบได้ ขณะเดียวกันด้านหลังของเขาก็ปรากฏภาพมายาขนาดใหญ่ขึ้นและปกคลุมเอาไว้ด้วยไอพลังอันเกรี้ยวกราดราวกับเทพมารที่ถูกปลุกขึ้นมาหวังจะทำลายทุกสิ่งก็มีปาน หมัดเทียนกัง ฮูเอียนเจิญชวนคำรามก้องจากนั้นก็ปล่อยหมัดออกไปกลางอากาศ ทันใดนั้นแขนของเขาก็มีสายฟ้าเปล่งประกายออกมาไอพลังเต๋าลอยอบอวลสัญลักษณ์โบราณส่องแสงระยิบระยับ จากนั้นเจตจำนงแห่งหมัดที่ทรงอำนาจก็พวยพุ่งออกมาก่อนที่พลังแห่งการทำลายล้างจะพุ่งเข้าสังหารจักรพรรดิมารตนนั้น ขณะเดียวกันซีเหมือนเหลยหูที่ยืนตระหง่านอยู่กลางอากาศรอบกายก็มีแสงสว่างไสวเปล่งออกมาพลังปราณพลุ่งพล่าน คิ้วของเขาขมวดแน่นก่อนจะกวาดเท้าแตะไปกลางอากาศจนเกิดแสงอันรุนแรงสายหนึ่งออกมาส่องทะลวงความว่างเปล่าไปทันที นานกงชิงหมิงมือกุมดาบรบโบราณเอาไว้สะบัดร่างกายเล็กน้อยจากนั้นชุดคลุมสีดำบนกายก็มลายหายไปเพียงพริบตาก็เผยให้เห็นชุดเกราะสีดำบนกายของเขาแทน รอบกายของเขาปรากฏแสงสีดำขับไหลวนไอดาบอันทรงอำนาจเจตจำนงแห่งดาบที่มีพลังทำล้างสูงราวกับแม่น้ำไหลบ่าพร้อมฟาดฟันพลังไร้พ่ายเข้าใส่ตู่กูชิงเฟิง มู่หลงหลินที่อยู่ในชุดคลุมสีแดงรอบกายเปล่งแสงสีแดงโชติช่วงพลังปราณอันเข้มข้นเคลื่อนที่อย่างช้า ฮ่าฮ่า หลังจากที่มือทั้งสองข้างของเขาเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆพลังฟ้าดินจำนวนมหาศาลตรงหน้าก็พลุ่งพล่านตามไปด้วยก่อนที่ตราประทับโบราณที่ถูกเผาไหม้ด้วยเปลวเพลิงอันลุกโชนจะปรากฏสู่สายตา เวลานี้แม้สุดยอดผู้แข็งแกร่งของสี่ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณกำลังใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งตัดสินแพ้ชนะกับจักรพรรดิมารตนนี้ ทว่าตู่กูชิงเฟิงกลับยังคงสงบนิ่งและมิมีการขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย นางยังคงยืนอย่างทนงรอบข้างยังคงเลือนลางปกคลุมไปด้วยไอพลังอันแข็งแกร่งและใช้แค่ปลายนิ้วอันเรียวยาวกดสายพินเอาไว้เบาๆเท่านั้น เจตจำนงแห่งหมัดทรงอำนาจเช่นนี้ดูเหมือนไร้ช่องโหว่แต่ความจริงแล้วก็แค่แข็งนอกอ่อนในเท่านั้น ตู่กูชิงเฟิงเอ่ยวิจารณ์เสียงเรียบให้ความรู้สึกราวกับผู้สูงส่งกำลังชี้แนะผู้น้อยอยู่ก็มีปาน ทันทีที่สิ้นเสียงขณะที่เจตจำนงแห่งหมัดทำลายความว่างเปล่าตรงหน้าทั้งยังห่อหุ้มไว้ด้วยพลังที่ทรงอำนาจกำลังพุ่งเข้ามาหมายสังหารนางนั้น แตง ในที่สุดตู่กูชิงเฟิงก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทว่านางเพียงแค่สัมผัสสายพินเบาๆจากนั้นก็มีเสียงพินกังวานใสดังขึ้นมา วินาทีต่อมาคลื่นพลังสายหนึ่งที่อบอวลไปด้วยไอพลังแห่งเต๋าก็เปล่งแสงออกมา เพียงพริบตาขณะที่คลื่นพลังลึกลับและเจตจำนงแห่งหมัดอันดุดันนั้นปะทะกันเจตจำนงแห่งหมัดก็ถูกคลื่นพลังลึกลับนั้นตัดเป็นสองท่อนอย่างง่ายดาย เสี้ยววินาทีเจตจำนงแห่งหมัดก็พลันมลายหายไปในอากาศถูกทำลายลงไปอย่างง่ายดาย จากนั้นแสงอันรุนแรงที่ซีเหมือนเหลยหูสร้างขึ้นเปล่งออกมา ตูกูชิงเฟิงก็ดีดไปที่สายพิณเบาๆอีกครั้ง หลังจากเสียงพิณกังวานใสดังขึ้นมาก็มีคลื่นพลังลึกลับสายหนึ่งทว่าอบอวลไปด้วยไอพลังแห่งเต๋าก็ส่องออกมา เมื่อแสงอันรุนแรงที่ซีเหมยเหลยหูสร้างขึ้นปะทะเข้ากับคลื่นพลังลึกลับนั้นก็หลอมละลายลงราวกับขี้ผึ้งที่ถูกลนไฟก็มีปาน จากนั้นทุกครั้งที่ตู่กูชิงเฟิงดีดไปที่สายพิณและมีเสียงพิณดังขึ้นจะเกิดคลื่นพลังลึกลับส่องออกมา มิกี่อึดใจ การโจมตีของผู้แข็งแกร่งของสี่ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณก็ถูกนางทำลายจนหมดสิ้น ทว่าศึกในครั้งนี้ยังมิจบ แม้พวกคูเอียนเจิญชวนจะรับรู้ถึงความน่ากลัวของจักรพรรดิมารตนนี้แต่พวกเขากลับมิเชื่อและมิอยากที่จะยอมรับ พวกเขาห้าคนร่วมมือกันเช่นนี้ยังมิอาจบีบให้จักรพรรดิมารใช้พลังทั้งหมดเพื่อตั้งรับได้ แม้จะเป็นเช่นนั้นทว่าพวกคูเอียนเจิญชวนก็ยังคงร่วมมือกันโจมตีอย่างมิหยุดหย่อนแต่ตูกูชิงเฟิงเองก็ยังสามารถรับมือและทำลายการโจมตีของพวกเขาได้ทุกครา ขณะเดียวกันซือถูเจิ้นผิงที่ใช้พลังไปจนหมดจึงจำต้องถอยออกมาตั้งหลักและเฝ้าดูอยู่ทางด้านหลังแทน ขณะที่การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดนั้นจู่ๆเขากลับเกิดการรู้แจ้งบางอย่างขึ้น มิใช่นี่มันมิถูกต้อง ซือถูเจิ้นผิงพึมพำกับตัวเองขึ้นมาอย่างห้ามมิได้ ขณะที่พวกพี่หนานกงโจมตีอย่างมิหยุดหย่อนนั้นจักรพรรดิมารตนนั้นแม้ดูเหมือนจะสามารถรับมือกับการโจมตีของพวกเขาได้อย่างสบายๆนั้นแต่ความจริงแล้วหาได้ง่ายดายเช่นที่ตาเห็นไม่แต่เป็นเพราะความรู้แจ้งในวิถีเต๋าของนางแก่กล้าขึ้นมากต่างหาก ตำราโบราณที่เหล่าบรรพบุรุษทิ้งเอาไว้กล่าวว่ามันคาอันยิ่งใหญ่เรียบง่ายอย่างที่สุดมันคาอันยิ่งใหญ่อยู่ที่ใจมันคาอันยิ่งใหญ่อยู่ที่หลักการ ยังมีคำที่ผู้อาวุโสเย่เคยกล่าวเอาไว้เต๋าที่กล่าวเรียกขานได้มิใช่เต๋าอันแท้จริงนามที่เรียกขานได้มิใช่นามอันแท้จริงความมิมีเป็นบ่อเกิดแห่งฟ้าดินความมีเป็นมารดาแห่งสรรพสิ่ง บัดนี้ซือถูเจิ้นผิงได้นั่งสมาธิอยู่กลางอากาศ ขณะเดียวกันก็หลับตาลงพร้อมกับท่องคำที่เย่ฉางชิงเคยกล่าวเอาไว้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนออกมามิหยุด จู่ๆรอบกายของซือถูเจิ้นผิงก็เกิดไอพลังเต๋าไหลเวียนขณะเดียวกันก็แผ่เจตจำนงแห่งกระบี่อันยืดยาวออกไปอย่างมิมีที่สิ้นสุด จากนั้นเขาก็ได้ลุกยืนตัวตรงอยู่กลางอากาศราวกับกระบี่ธรรมดาที่ไร้ความโดดเด่นใด ฮ่าฮ่า ทว่าเขาในตอนนี้กลับความรู้สึกได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับเจตจำนงแห่งกระบี่ขึ้นมา ในตอนนั้นเองตู่กูชิงเฟิงที่ยังคงตั้งรับและทำลายการโจมตีของพวกคูเอียนเจิญชวนมิหยุดก็เหมือนจะสัมผัสบางอย่างได้เช่นอกันจนอดมิได้ที่จะต้องหันไปมอง คาดมิถึงว่าคนผู้นี้จะเกิดการรู้แจ้งขึ้นมาในเวลานี้ได้นับว่ามีพรสวรรค์มิเลว แต่หากข้าโมรีรอให้วิถีกระบี่ของคนผู้นี้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของระดับมหายานมิหนำซ้ำยังมีเคล็ดกระบี่สังหารที่เขาได้สำแดงก่อนหน้านี้ถึงตอนนั้นคงเลี่ยงที่จะเกิดความยุ่งยากมิได้ คิดได้เช่นนั้นตู่กูชิงเฟิงจึงตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายลงมือ วินาทีต่อมานางก็ได้เพ่งสมาธิ จากนั้นรอบกายพลันเปล่งประกายออกมาพลังมหาศาลกลุ่มหนึ่งทะยานขึ้นฟ้า ขณะเดียวกันพิณโบราณที่อยู่เบื้องหน้าของนางก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นสัญลักษณ์โบราณมากมายปรากฏขึ้นกลิ่นอายโบราณและไอพลังรุนแรงก็แผ่ออกมา ถูกต้องแล้ว แต่บารมีของนางมิเพียงอยู่ในระดับที่มิมีผู้ใดบนโลกนี้จะสามารถต่อกรได้ พิณโบราณตัวนี้ก็ยังเป็นอาวุธเทพชั้นสูงอีกด้วย แตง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  มินานเสียงพิณอันนุ่มนวลราวกับเสียงสวรรค์ก็ค่อยๆดังขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างทั่วบริเวณราวกับถูกสะกดเอาไว้อีกครั้ง ทันใดนั้นนอกจากเสียงพิณแล้วก็เหมือนจะมีคลื่นพลังบางอย่างแฝงออกมาด้วย ในวินาทีนั้นเองพวกฮูเอียนเจิญชวนที่กำลังจะลงมืออีกครั้งก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปแทบจะพร้อมกันท่าทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เพราะจักรพรรดิมารตนนั้นได้ปล่อยเคล็ดแดนสนธยาในตำนานออกมา ขณะที่อยู่ท่ามกลางแดนสนธยานี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกสะกดเอาไว้แม้กระทั่งพลังวิญญาณภายในร่างกายก็มิสามารถใช้งานได้ ทว่าในวินาทีต่อมาพวกเขาก็ต้องมีสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้งท่าทางเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด หลังจากเสียงพิณดังขึ้นมาพลังวิญญาณและเลือดลมภายในกายของพวกเขาเริ่มไหลย้อนกลับอย่างมิอาจควบคุมได้ พลังวิญญาณและเลือดลมไหลย้อนกลับเช่นนี้ นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ลมปราณของพวกเขาจะแตกซ่านจนร่างกายระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆผู้ที่แข็งแกร่งระดับนี้หาใช่ผู้ที่พวกเขาจะสามารถต่อกรด้วยได้ไหม แต่จู่ๆพวกฮูเอียนเจิญชวนก็สัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ซือถูเจิ้นผิงที่หลบอยู่ด้านหลังของพวกเขามิเพียงมิได้รับผลกระทบจากเสียงพิณทว่ากลับตกอยู่ในภวังค์สุดยอดการรู้แจ้งอีกด้วย จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป เมื่อพลังวิญญาณและเลือดลมภายในเกิดการไหลย้อนกลับมิหยุดหย่อน ร่างกายของพวกฮูเอียนเจิญชวนก็เกิดสั่นเทาขึ้นพร้อมๆกัน ขณะเดียวกันพลังปราณที่ปกคลุมรอบกายก็เกิดปั่นป่วนขึ้นจนเลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมาจากทวารทั้งเจ็ด ในตอนนั้นเองซือถูเจิ้นผิงที่ตกอยู่ในภวังค์สุดยอดการรู้แจ้งบางอย่างก็เปล่งเสียงออกมา เพียงแต่น้ำเสียงของเขาในครั้งนี้กลับสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดราวกับเสียงแห่งเต๋าดังขึ้นในบริเวณนั้น ผู้อาวุโสเย่กล่าวไว้ว่าข้าคือเต๋าเช่นนั้นข้าซือถูเจิ้นผิงจะขอกล่าวว่าข้าคือกระบี่